แม่หมอนต้มไก่เด้อ อันนี้ก็สนุกคนปิ้งปลาเด้อพี่น้องเด้อปิ้งปลากินตอนแรกนี่แหละ มากินข้าวแลงนำแม่หมอนเด้อ ลูกสาวเพิ่นมายามมื้อนี้ มายามแม่แม่หมอนต้มไก่
อีซัว
ต้มไก่ซั่วเด้อพี่น้องเด้อ ไก่ซื้อมื้อเช้าไปตลาดมื้อเช้านี่แหละ ไก่พอดีซั่ว ไก่น้อย ไก่ผู้ใหญ่เด้อพี่น้อง กินข้าวแลงกันเด้อ ผักบัวน่ะก็สิจีแล้วก็สิตำใส่สัวไก่นี่แหละหัวกระเถาะหัวกระเทียมนี่ มันจะหอมพี่น้องสัวไก่จีหอมแดงใส่จีผักเทียมใส่เด้อพี่น้องเด้อสัวไก่ เห็ดสูตรนี่เด้อจังแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ แม่หมอนใส่อันข้าวคั่วหมักพริกแต่เด้อใส่หอมเลยเด้อพี่น้อง นี่เด้ ใส่หอมแล้ว อันนี้มันยังร้อนแม่หมอนยังจีกบ่ได้ ตักให้มันเย็นก่อนแม่หมอนยังสิจีกใส่
แล้วก็
อืมมันยังร้อนอยู่
ซีกๆแล้วก็แล้วใส่แล้วก็คือจบ
ซีมก่อน แซ่บเยี่ยมพี่น้อง แซ่บแซ่บ
แซ่บแท้ว่ะ
แซ่บแท้ บ่ได้เว้าเอานะ
ลูกสาวมันก็สวยนั่นว่ะ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อ หนึ่งเฮ็ด นางฟ้าแล้วก็ปิ้งปลาซั่วไก่เด้อพี่น้องเด้อมามามา
ไปสบายดีน้อง
สบายดี ข้าวแลงนำกันเด้อ เอฟ ซี ที่ฮักแพงทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศมาเด้อ
สอนแม่จอยเด้อ
เอาสิข่อยป้าเด้อโอ้
โอ้ยปลา
จิมามาปีกป้าเด้อจิมาจิมาปีก
สบายดีทุกคนมาเด้อมากินข้าวอันเฮือนแม่มอนเด้อมื้อนี้น่ะมาฝากท้องฝากไส้กับเพิ่นเด้อ
ผักผักผักใส่
ลูกสาวมายามพี่น้องเอ้ยลูกสาวมาขอขมาแม่เขาจะเบิ่งคลิปอัน
อืม
บ่เข้ากล้องว่ะ
สาวนุชขอขมาแม่แล้วเขาไปเบิ่งช่องสาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อยากเห็นว่าสาวนุชขอขมาแม่นะ
เขาไปเบิ่งเลย
เขาไปเบิ่ง ช่องสาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้อง เพราะว่าแม่มอนบ่ได้ถ่ายคลิป
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนแลงนำกันเด้อ
นั่งนุช แล้วก็ลูกไผ่เขาชื่อนั่งนุช
จันหอม
อันนั้นเขาพูดบ่
แม่
เอานางนุชเขาพูดได้ดุข่อยพูดทำไม
แม่นแม่น
อันนั้นชื่อพูดทำไมคะ
มาเด้อเพื่อนเพื่อนทางเมืองนอกเคยกินข้าวน้ำเตงเด้อแล้วก็เพื่อนเพื่อนทางประเทศไทย
กินปีกป่าเนาะ
มาเด้อ ลูกหลานทางเมืองนอก แล้วก็ลูกหลานทางเมืองไทยมากินนำกันเด้อข้าวแลงแม่มอนเด้อ
น้ำกันเด้อจะเจ็บมันหัวเด้อ
มาเด้อซาลี่แม็กกี้คิมพร้อมเอ่ยด้วยล่ะเด้อ
มื้อนี้คือสิบ่ได้เอิ้นเฮาแล้วเนาะ
เออซ้อนเออเป้า มื้อนี้บ่ได้เอิ้นสาวเหนือเพราะว่าสาวเหนือมากินนำมื้อนี้ <laughs> สาวนุชมากินนำแม่มื้อนี้ฮะ
เป็นแต่สิปากช่องเพิ่น
มาเด้อมาเด้อ
เอาแม่เปิ้น
เอาเลย
เพิ่นนั่งเป็นกำลังใจข้างหลัง
งั้นมันข้างขี่ข้างเงาไปไหนข้าเลยนะ
แซ่บแซ่บซั่วไก่ค่ะนะ
อืมอืมอืม
ที่มึงยุป่าน่ะ
ตักตอนใส่น้ำแน่ถ้วยฮะ
จางบ่
ตักใช่ไหมตอนฮะ
ไปก็แบบนั้น
นี่ละวะ
อืมตักตอนใส่ถ้วยแน่
อืม
แล้ว
ตักเอาโลด
กินแต่น้ำหลาย
แล้วหมักสดน้ำนะแม่
นี่เอา
อืมตับตับเอา
อะไรนะ
อืม
เนี่ย
<laughs> กินบ่ได้นี่นะบอก
เขาทำเขาที่ทำ
เรากินใกล้บ่ได้
โอ้ย
ไปแบบ
ซีมาปิ้งปลานั่งนุชก่อน
แซ่บเลย
ไปจะแซ่บแต่
แซ่บหอม
จางบ่
พอดี
เอ้ย
พอดีเลย แซ่บแซ่บ
แซ่บ
เมนูนี่บ่เคยกินตั้งแต่เด้อพี่น้อง
ใกล้ไปแดกแซ่บ
ของพี่นูมันของพี่นุชมันไม่เคยกินมื้อเนี่ยปิ้งปลาแซ่บ
อืมมาอยู่น้ำเจ้านี่เฮาอ้วนแท้ๆกินห้มดมื้อ
อ่ะโอ ยอยากอยากพัฒนาเรื่องอ้วนเด้
อยู่เฮือนเฮากินมื้อละเทื่อ
เนี่ย
มันมีเวลาให้เรียก
อืมบ่ได้เฮ็ดหยัง
มาใช้ชิมใช่ไหม
ต้องได้อด
มาใช้ชิมก้างใช่ไหม
อืม
มามาใกล้มาใกล้มาใกล้
มาใกล้มันจะมากัดกัน
นั่งกัน
เอาไว้นี่กลางกัน
เขาบอกให้เจ้าทิมก้างออกนอกให้ทิมก้างใส่จานแม่
อืม บ่เข้าใจเนาะ
ทิมก้างใส่จานมาให้ทิมก้างออกนอก
อืมมันขนาด
มาคน อ๋อ ดอกเอา
ลูกก็พอมันหักลูกค่ะ
โอ้ลูกเขาจะเป็นบ้าเป็นสาวมาแล้วแม่เขาเจ้าที่นำก้นเหรอวะ
เออ
อืม
ตัวใหญ่
เพิ่นสิเบิ่งเพิ่นสิเบิ่งหน้าอันกูเป็นแม่คือยังหนุ่มอยู่เนาะยังงามอยู่เนาะแหละ
อืม
จนได้ลูกเคยแหละ
เออ
เดือนหกนี่ก็เลยลานแล้วนี่นะไม่ได้ไป
อืม
อ่า
ทางใดแบบนี้
อืม
ต่างเป็นเนาะ
มันจะพักเสียหยาละงาม
อืม
คนยังน้อยๆเลยได้ลูกเคยแหละ
อืม
แบบน้อย
อืม
สี่สิบเอ็ดแล้ว
อืม
เดือนสิบนี่ก็สี่สิบสอง
บ่สมบ่สมกับว่าอายุสี่สิบมันนะ แต่คนสาวปลายปี
มันอายุเท่าห้าปี
เอาไหมเอาเขาสวกมันมาหันว่า
เบาเกินลาก
เออถ้าไปปี
อันนี้
กันเลย
อันนี้แหละ
อันนี้แหละเขาสิเว้าเห็นยัง
<laughs> เบาเกิน
เอาจะถามคุณผัวเจ้าก็ได้ทำพ่อแม่
คอยว่ามันเจ้าไปปีว่ามันน่าสิคอยก็ถาม
มันก็เท่าไปปีไปหนาเพิ่น
อืม แม่นแหละจะสาว
อืม
มันบ่แม่นสิ
ปลายปี
ผู้ใดกันย่องเฮาผู้ใดกันย่องเด้อสิเจ้าเด้อพากันย่อง
คนอายุสี่สิบเอ็ดปี
มันก็
อืม
จะได้ก็ลอยแล้วนี่นะ
สี่สิบเอ็ดปีสี่สิบสองปียังบ่เชื่อ
จะได้ก็ลอยแล้วนี่นะ
อ้าวแล้วว่าความจริงอีหลี
อืม
แยงเพิ่นกินผักเนี่ยเป็นตาแซ่บเพิ่นออกคลิปแต่ละอย่าง โอ้ว่ากินผู้เดียว
กินผัก คนหนุ่มผิวพรรณดีกินผักได้ กินผักหลาย
อืมหลายยังมันเนาะ
อือ
ผิวพรรณชุ่มชื่น
บ่ให้คุณพ่อหักคุณพ่อลงไปใช้
อืม ผัวฮักผัวฮักผัวหลงลงเนี่ยจนลืมพ่อเมีย
อืม
ปีใหม่มาขอขมาแม่ สินพื้นหนึ่งเสือพื้นหนึ่งเพิ่นซื้อมาสินไหมเสือแพรไหมมาขอขมาแม่ปีใหม่ส่งแม่ เขาไปเบิ่งซ่องเช้าเนื้อกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ คลิปแม่ม้อนบริทาย
บ่มีเงินมีคำเด้อพี่น้อง นุชก็เป็นคนผู้มีคือกัน ฐานะก็จน
เงินเดือนพนักงานบริไล
เงินเดือนผัวมีแต่หกพันบาท อืม จะเอาอย่างมามีเนาะ เงินเดือนหกพัน
ได้ได้
แม่นสองล้าน เงินเดือนสองล้านกีบ เข้าเป๋าหนึ่งสามแสนแปดแล้ว ค่าน้ำค่าไฟ หมด
ความมาตามใจแล้วนะ
อืมแพงเนี่ย
อืม ประมาณคือมา
เฮาว่ามาก็คือมานิสัยเฮา
ไปรู้หม้อบ่ว่า ว่ามาตามใจเจ้า
นะ
แอบอีกนะมัน
อืม
เออแม่นแน่แน่
แมวเข้าโอ้ยหมา
โอ้ยมากินเขาเจ้า
ตีไงตีไง
มันกินแล้ววะ
อย่าเด้อตูนเด้อตูน
บ่บ่ได้กิน บ่บาปนะ
ออกเลยเจ้าหา
กินแล้วเจือกิน
ท่านไม่กิน
ยังบ่ได้
มาท่านกินมาท่านกิน
ใครก็นั่งเฝ้าของเขามันมากินแล้ววะจ้า
มาไว้อยู่พี่ไปอยู่พี่
มันมีแต่อันนั้นซื่อๆง่ายๆซื่อ
เฮ้ย อืม
แนม
นี่ไปทาง
นี่อะไรเนี่ย
เอาไว้นี่
วันนี้เห็นเราเออได้แล้วพอแล้วเฮาน่ะ
เอา ไว้ทางนี้
ๆบัดยาแล้วก็ตั้ง
เฮาเห็นเรากินข้าวตาย สะอ่อนเรากินข้าวได้ดี
แซ่บได้
กินข้าวลายนะ
สามจาน
อืมเรากินข้าว
อืม
จานได้ก็จานสวดเป็นเพราะเราก็แข็งแรงหั่นล่ะ
ได้ลาย
อืม
เออเราไปหากบหาเขียดนี่โอ้กบกะไว้เด้อ
กินได้แล้วกินรส
อืม
เรากินข้าวลาย
อืมเรากินข้าวเออ
ก้นกบก้นเขียดเด้อสู้แล้วเด้อ บอกให้นะ
เราไปไปไกลๆนะ
อืมใกล้นึงกับใกล้นึงก็ไปได้
จักปีแล้วบ่หันเราหั่น
อะไรก็ ลืม
ห้าสิบสาม
หาก็ห้าสิบสาม
รุ่นน้องแควยังวะ
ห้าสิบสาม
เอ้ายังเป็นน้องผัวเขาอีกตัวสนะ จะจะไปเอิ้นตู้ให้เราได้นี่เราก็เครียดนะ
ห้าสิบสาม
เพราะ จะจะเอิ้นไปตู้ให้เราเด้อ จะมันจะจื้อ ลงวะ
แม่นบ่
ตัวพันเท่าไหร่
เออ
หกสิบสาม
หกสิบสามก็ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดแล้ว
ถูก
จะเข้าหกแล้ว
อืม
หกสิบสามกับห้าสิบห้า
นั่นใบอันนั้น
บ้า
แอนใบสมโนหกสิบสาม
หกสิบสามมันก็ห้าสิบแปดแล้วหาสิบเจ็ดแล้ว
เออห้าสิบแปด
นี่เราหกสิบสาม
มันบ่แม่นดอกเจ้ารุ่นน้องแม่
บ่แม่น หืม
<laughs> อย่าไปเว้า
หืมบ่แม่นเขียนเอา
ทำไมเขาถึงเขียนใส่
เขาเขียนเอาบ่แม่น
รุ่นน้องแม่
บางที่ตกเป็นหาสิบ
เจ้าเด็ก
คอยเอาผัวเขายังน้อยอยู่
หา
อืม
เจ้าเด็กก็หกเลย
เขาหกสอง
อืม หกสองแล้วหกสามเราก็เป็นน้องเจ้านี้เราก็เป็นน้องกัน
เขาเก็บเอานั่นซื่อๆขนาดในสม
มันน้องกว่านั้นอีกมันลุดไปตั้งหลาย
ในบัตรคอยนะเขาไปใส่หาสิบสี่
หลายปี
นั่นลง
คอยนะ
ไอ้นุช
พี่อ่ะ
หาสิบสี่หกหกสิบปลายสัมผัวคนเลยเนาะ
เนาะ ลงแล้ว
อืมเราอยู่ประมาณสี่สิบปลายปี เกือบยังประมาณสิบ
เบาบาป
บ้า
หก
เรา
หาสิบปลาย
ห้าสิบปลายประมาณ
หาสิบเอ็ดหาสิบสองนี่แหละ
เออทำนี่แหละประมาณนี้แหละ
เออ
ที่หาสิบหาก็มี
อันนั้น
หาเอ็ดหาสองมองนี่แหละ
เออ
ประมาณนี้แหละบ่ฮอดอันสิว่าหาเจ็ดหาแปดนะ
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเฉยๆไป
แม่นอยู่ซัมมโนแค่หกสิบสามแล้วแม่นห้าสิบแปด
แล้วหนังเนี่ย
เรียนมาหาสิบบาทนี่แล้วก็เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ด
ไปเบิ่งดูจริง
แต่สมมติสิบปลายบ่
พระใช่ไหม
เออหกสิบมาแล้ว
หกสิบปลายแล้วเนาะ
ยังว่าขึ้น
บ่หอดดอก
ทำบ่ฮอด
ยังว่าขึ้นนะ
นะผมมันก็เกิดสีดอกเหล้าออกมาเอง
อ่ะคลิปนี้การแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำพิงยายหมอน
ผมเฒ่ากว่าคน
กินข้าวเก่งๆเนาะ
เด้อแล้วก็ลืมผักส่องสาลิตาแว่น ยายสอนพาเพลินเด้อ
บ๊ายบาย
บายทั้งเนื้อที่แซ่บเด้อบาย
บาย